อุ้ยนี่หน้าเห็นหน้าไหม เห็นจิ๊ดเดียว ลูก เอามือบัง ตรงนี้จะเป็นเบ้าตา เดี๋ยวให้เขาออกก่อน นี่ปาก ตรงนี้ปากนะนี่ นะ เนี่ยจมูก รูจมูกหนึ่ง รูจมูกสอง อันนี้ปากดูออกไหม
ดูออกค่ะ
เฉพาะจมูกกับปากนะอยู่ตรงนี้นะ หน้าอยู่นี่ เดี๋ยวบอกไว้ให้ 35 สัปดาห์ตอนนี้เขาก็ควรจะหนักประมาณสัก2โล3นะคะ แม่ต้องน้ำหนักขึ้นสักหน่อยนะแม่นะ แต่กินข้าวได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพิ่มโปรตีนนะคะ เพิ่มพวกแบบว่าไข่อะไรเงี้ยค่ะ ไข่สักวันละ2ฟอง เพิ่มขึ้น เพศเธอเป็นผู้หญิงนะ นี่จิมีเด้อไม่เปลี่ยนเลยแคมเล็กแคมใหญ่อะไรมาหมดละ <laughs> ชัดเจน ลูกสาวน้อย ตอนนี้ควร2โล3ลูกแม่ได้2โล470กับ2โล5ละก็โอเค ตอนนี้35กว่าจะคลอด น่าจะขึ้นอีกประมาณ5ขีด น่าจะ2โล9 3โลประมาณนี้นะคะ ถ้าขุนดีก็ถึง3โลเด้อ นี่น่าจะอ้วนน้อย เอามือออกหน่อยสิลูก อันนี้เอามือขึ้นมาบังตรงนี้ เด็กกำปั้นเพลินอยู่เด็ก กำแบแบอยู่เนี่ย <laughs> กำอีกแล้ว กำกับแบ ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยอ่ะ นี่ จมูกอยู่นี่ ปากอยู่นี่ ขยับเขยื้อนดีนะนี่แม่
ค่ะแบบดี
แอคทีฟนั่นไง นี่พ่อหน้า <laughs> หน้าอ้วนๆน้อย คือตรงนี้นะเป็นหน้าผาก ตรงนี้ก็คือจมูกเขา ตรงนี้ก็คือปากเขานี่แก้ม ตรงนี้จะเป็นเบ้าตานะคะ ตรงนี้หน้าเขา นี่แต่ว่าเขานะ เอาแขนขึ้นมาบังหมดแล้วนี่ อันนี้หน้าผากนี้ดั้ง อันนี้ก็มือข้างที่หนึ่ง อันนี้ก็มือข้างที่สอง คือเขาก็ไม่มีที่ไว้น่ะเนาะ เขาก็จะ อยู่ในท้องไม่มีที่ไว้ เขาก็จะขึ้นมาบังอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ท่าผิดปกตินะคะ ท่าดีอยู่ ที่ซอกคออยู่ตรงนี้ โอ้ยผมยาวเชียว เห็นไรผมไหมนะ ปิวสวายอยู่นั่นนะ ตรงเนี้ย ไรผมนะ ตรงผมด้านหลังยาว <laughs> ผมยาวเชียวตรงนี้ แต่ตรงหน้าผากดูให้ไม่ได้เด้อ ต้องไปรอดูหลังคลอดนะคะ ตอนคลอด ลูกหมอตรงนี้ก็ไรเยอะเหมือนกัน ออกมาโอ้ตรงนี้กว้างมาก ลูกสาวคุณหมอนะ น่าจะดูได้แค่นี้ ตอนนี้สายสะดือมีมาอยู่ข้างๆคอฝั่งเดียว ไปถึงว่ามันมากองๆฝั่งเดียว ไม่ได้พันคออะไรนะคะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แต่ว่าตรงด้านหลังเนี่ยเห็นไหม ตรงท้ายทอยเนี่ย ก็ไม่มี มีแต่ไรผม ไม่ได้มีสายสะดือแบบอ้อมอย่างนี้ มันมากองแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง แม่ก็เหมือนเดิม สังเกตลูกดิ้นให้เกินวันละ10ครั้งแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวน้ำหนักยังไม่ผ่านเกณฑ์ เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะนัดอีก2สัปดาห์แล้วก็คลอดแล้วนะคะ รอบหน้าครั้งสุดท้ายละ นี่เสียงหัวใจของน้อย สม่ำเสมอเต้นดีดิ้นดี น้ำคร่ำดีนะ สายสะดือไม่มีพันคออะไร